สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์พี่น้องวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ทั้งวัน พาพี่น้องมาดู อลังการงานสร้าง ตั๊กแตนปาตังก้านะครับ จริงก็รีวิวเยอะแล้ว วันนี้เดินทางมา ดูฟาร์มตั๊กแตนปาตังก้า น่าจะประมาณเป็น แสนแสนตัวพี่น้อง นี่อายุประมาณ 35 วันนะพี่น้อง ดูสิครับ เยอะไม่เยอะดูเอาพี่น้องนี่เป็นตั๊กแตนนะครับปาตังก้า เดี๋ยว ให้เขาบินหน่อย เยอะไม่เยอะดูเอานี่ครับ โอ้ นี่คืออาหารของเขาครับหญ้า เป็นหญ้าเนเปียแล้วก็หญ้าหวาน ตรงนี้น่าจะ โอ้20 กิโลได้มั้งพี่น้อง เดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะ นี่ครับ เยอะมาก ทรายก็จะวางไข่นะ จริงก็เป็นอาชีพเสริมพี่น้องอาชีพเสริมที่ท่านใดมี ที่ว่างก็ลองเลี้ยงดูครับใช้ตะข่ายนะ บุกไปเรื่อยๆครับ เนี่ยเขาชอบตากแดดนะอาบแดดนี่ครับ โอ้กินหญ้าเกาะกินหญ้าครับเนี่ย เยอะมาก เต็มไปหมดครับ กิโลละ400ครับกิโลละ400ก็ มีออเดอร์เรื่อยๆครับโปรตีนสูง เวลาเขาท้องเขาจะมีไข่ครับนะ มีไข่ก็เอาไปทอดไปน็อกก่อนนะน็อกแล้วก็ เด็ดปีกทอด ใส่ใบมะกรูดแล้วก็พอเสร็จก็ โรยเกลือหรือว่ารสดีหน่อยก็จะแซ่บไหลไปต้องแซ่บนะ กับ แกมกับโออิชินี่สุดยอดครับนี่ข้างบนดูนะ นี่ครับ800ตัวกิโล ประมาณนั้นครับนะ เยอะมาเยอะดูเอาเดี๋ยวผมจะไล่ เดี๋ยวให้เขาบินครับนะ บินก่อนตรงนี้นี่ บินครับนี่ โอ้ นี่กำลังเอาหญ้ามาให้กินครับเกาะกิน แล้วก็อาบแดด ยังไม่เกาะกันครับยังไม่วางไข่ เยอะมาเยอะนี่ครับพี่น้องดูใกล้ๆนี่ นี่นะ นี่ตัวเป็นๆเลย เลี้ยงก็ง่ายพี่น้องเลี้ยงง่ายโตไว ไข่ก็3 ขีด 3 ขีด 2,000 3 ขีดก็จะได้เป็น หมื่นๆตัวครับนะแล้วเราก็เพาะเองลงทุนครั้งเดียว ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 นะครับ ปัจจัยหลักต้องมีหญ้า ตลาดก็ทั่วไปครับนะแถวอำเภอแถว ดิวลี่บ้านกวดนะครับ มีขายอยู่ เราส่งแถวแถวอำเภอครับนะหรือว่า ตลาดก็ยังต้องการเยอะอยู่พี่น้องยังขายได้ครับนะขายได้เรื่อยๆ เพราะว่าเลี้ยง45วันนี่40วัน45วันก็ขายได้ แต่ว่าคอกหนึ่งก็10กิโล20โลบ้างครับ5โลบ้างนะ นั่นก็จะเลี้ยงโตได้ขาย แป๊บเดียวครับนะ ไม่ใช่ว่าจะมีส่งทุกวันนะพี่น้องเพราะว่ากว่าจะโตได้ ชุดหนึ่งก็อย่างคอกนี้ก็ประมาณ 10-20 โล ก็ขาย จับแค่ 4-5 วันก็หมดแล้วครับนะ เราก็ต้องรออีก นั่นก็ เห็นบอกว่าพ่อค้าแมลงก็ต้องการนะครับโปรตีนสูงเลี้ยงง่ายโตไว นะครับแซ่บ นะ นี่ ส่วนคอก ลงทุนตะข่ายพี่น้องตะข่ายนะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็มีหลังคาเขาไม่ชอบ หนาวครับไม่ชอบอากาศหนาวหรือว่า เปียกชื้นนะพี่น้อง ชอบแห้งๆแล้วก็ร้อนๆครับนี่ เห็นได้ว่าเขาจะอยู่ที่แสงแดดนะ แสงแดดก็จะ เกาะอยู่ตามตะข่ายนะครับนี่ ตั๊กแตนของแท้เลย เดี๋ยวผมมาอยู่ตรงกลางนะครับเนี่ย เยอะมาก ท่านใดมี เนื้อที่ว่างก็ลองเลี้ยงดูครับเนี่ย ใบกล้วยกินได้นะครับใบตอง กล้วยโอ้เกาะผมเลย โอ้ สุดยอดครับ เยอะมาก ผมก็กินครับนะชาติเจริญทรัพย์กิน ตั๊กแตนเหมือนกันปาตังก้า อร่อยดีครับอร่อยดี กิโลหนึ่งก็ เยอะครับเยอะเหมือนกัน ทอดนี่ได้เยอะเลย สนใจ 0982723752 ครับ ส่วนบ้านกวดบุรีรัมย์เราส่งให้นะพี่น้อง เอาไข่ไป หรือจะเอาตัวแม่ก็ได้ตัวเป็นคู่ๆนะ นี่ครับโอ้ตรงนี้นี่เยอะนี่ <laughs> มี FC บอกว่า อย่าให้เขาหลุดไปนะ หลุดไปนี่หมดโอ้ลืมรูดซิปพี่น้องตรงนี้ น่าจะออกไปหลายตัวเปล่าเนี่ย เดี๋ยวปิดครับจะมีซิปอยู่ ตรงนี้เขาไม่ได้ตายนะมันไม่ได้ตายแต่ว่าเขาอาบแดด ตากแดดเป็นแถวนะครับ เยอะจริงๆ คอกนี้ถือว่ามหาศาลครับอลังการจริงๆ4 เมตร สูงประมาณ2 เมตรนะครับความสูง แล้วก็ ยาว8 เมตร โอ้ดูเขาดันนะดันตะข่ายพี่น้องนะ อย่าให้พังนะ พังนี่เป็นเรื่องครับนะ เยอะจริงๆชอบแดดครับแดดตกแล้วตอนนี้ ร่มตกครับ วางไข่ สนใจ 0982723752 ข้างล่างเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติก ไม่มี มดเข้าได้พี่น้องมดมาก็ไม่เหลือแล้วกินหมดเลยเนี่ย ข้อดีก็คือเขากิน หญ้านะ กินหญ้าเป็นอาหาร ไม่ต้องใช้หัวอาหารไม่กินน้ำพี่น้องไม่ต้องใช้น้ำนะ นี่ครับ ตรงนี้หลายโลนะอยู่ตรงนี้นี่ นี่ครับ เกาะทราย แล้วก็เอาต้นไผ่มาไว้เขาจะขึ้นครับนะ พี่น้องดูข้างบนนะ นี่ครับ โอ้โหเกาะตะข่ายตรงนี้นี่ ไม่ ดูมาเกาะผมเลยเนี่ย ตรงนี้เป็นกิโลครับนะ <laughs> โอ้จนยุบเลย เยอะมากครับ เดี๋ยวอีก3 วันจะมาถ่ายพี่น้องดูอีกว่า รีวิวให้ดู นะครับโอ้โซนนี้ก็นี่ ต้องให้เขากินอิ่มครับนะนี่เขาจะเกาะกินเลย กินแล้วก็บินเล่นครับ โอ้ก็ กิโลละ400ถือว่า โอ้แต่ถือบางคนว่าแพงจริงไม่แพงน้องได้เยอะมากครับนะ โอ้ เหยียบตั๊กแตนเปล่าเนี่ย <laughs> เหยียบตั๊กแตนปาตังก้า ไม่เป็นไรครับให้ดู สนใจครับสอบถามได้นะอาชีพเสริมนะอาชีพเสริม สุดจริงๆครับ ดูตรงนี้เดี๋ยวกองอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ อ่ะเดี๋ยวดูในภาพรวมครับถอยโอ้นู่น ถอยหลังน้องเหยียบก่อน อ่ะ ภาพรวมนั่นนี่ เดี๋ยวขยายดูครับข้างบนนี่เป็นยังไง นี่ครับ เยอะไม่เยอะ อีก 4-5 วันก็น่าจะจับได้ครับ กินหญ้าเยอะนะน้องกินหญ้าเหมือนบัวเลย อาจจะกินเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าอายุไขเขาแค่60 วันนะ60 วันเขาก็จะ คือ45 วันเริ่มวางไข่พอ50 วัน60 วันเขาก็จะตายครับนะเป็น ที่อะไรที่สั้นมากครับอายุไขของ ตั๊กแตนปาทังก้า สนใจอยากเลี้ยงมาดูได้ครับที่ บ่อปลาชาติเจริญทรัพย์นะครับ เดี๋ยวดูข้อเขานะว่าเป็นยังไง สุดๆพี่น้อง ถือว่าเยอะมาก วันนี้วันอาทิตย์หยุดก็เลย พามาดูฟาร์มตั๊กแตนหน่อย นะครับก็เดือนหนึ่งถ้าขาย100 โลก็100 โลโลละ400ก็40,000เนาะ แต่ว่าพันเราไม่ต้องซื้อพี่น้อง กินอร่อยครับ เราขายขีดบางคนก็เอาครึ่งโลครึ่งโล200นะครับ นะ ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่ระยะสั้น เลี้ยงง่ายโตไว แต่ สำคัญต้องมีหญ้าต้องมีหญ้าให้เขารับประทานนะ หรือว่ามีหญ้าให้เขากิน วันนี้ไม่ได้รีวิวรถขุดพี่น้องว่าอาทิตย์หยุดสักหน่อย ไปดูมวยกันหน่อยครับฉีกทุกความมันโอ้ เหยียบตั๊กแตนตาย <laughs> นะ ใช้ roller นะครับช่วงล่างนี่ roller 6ตัวพี่น้อง นะครับ เครื่องยนต์สูบเดียว แล้วก็บินได้ซะด้วยนะครับ boom arm นี่แข็งโป๊กขานะครับ ขาเขานี่ดีด บินได้นะครับ ก็ ประกอบที่บุรีรัมย์มาสำหรับตั๊กแตนปาทังก้าอ้าว สุดๆครับพี่น้อง มา ดูก็มีความสุขนะ ก็มันเยอะจริงๆเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวพาผมจะออกไปนอกคอกนะครับจะได้เห็นคอก ดูว่าตะข่ายเป็นยังไงนะครับ คอกก็จะเป็นอย่างนี้พี่น้อง มีหลังคาให้พร้อมครับแล้วก็เทปูนตรงนี้ อาจไม่เทก็ได้ครับแล้วแต่นะ นี่ ข้างๆนี่เต็มไปหมดพี่น้องนี่ดูข้างนอกนะ เป็นลักษณะอย่างนี้ ที่ขาวๆคือตะแกรงครับตะข่ายมันแต่ว่าตะข่ายสีขาวจะทนกว่าสีน้ำเงิน จะแพงกว่าครับนะ นี่ ข้างนอกก็ตั๊กแตนเต็มไปหมดครับนี่ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ